สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ก้องธรณีพกอาวุธพร้อมจัดน็อกน้องโอหามามวยไทยศึก ONE Fight Night 28 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ก้องธรณีสอสมหมายสายเฉียบคมวัย 28 ปีจากเพชรบูรณ์โชว์ความฟิตต่อหน้าสื่อมวลชน ก่อนเปิดศึกดวลฝีมือกับน้องโอฮาม่ามวยไทย อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ที่จะลดน้ำหนักมาขึ้นชกในรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์เป็นครั้งแรก ในศึก ONE Fight Night 28 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ตรงกับช่วงเช้า 8 นาฬิกาในวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ปีที่ผ่านมาก้องธรณีโชว์ผลงานสวยหรูคว้าชัยชนะ 4 จาก 5 ไฟท์ที่ลงแข่งขัน โดยล่าสุดเพิ่งเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือนักรบแฟร์เท็กซ์ในศึก ONE Fight Night 26 เมื่อ 7 ธันวาคม 2567 และทะยานขึ้นสู่ผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทได้สำเร็จศึกครั้งนี้เจ้าตัวเปิดเผยว่าเขาพร้อมสำหรับไฟต์นี้แล้ว การแข่งขันครั้งนี้ผมเก็บตัวฟิตซ้อม 4 สัปดาห์เต็มๆ ความพร้อมตอนนี้ประมาณ 90% แล้ว เหลือแค่เรื่องลดน้ำหนักเท่านั้นครับ ไฟต์นี้ผมวางแผนเตรียมหมัดกับแข้งไปสู้ครับ พี่เขามีลูกหนักแรง ผมก็มีลูกหนักเหมือนกัน รูปเกมบนเวทีดุเดือดแน่นอน มีโอกาสไม่ครบยกสูง เพราะถ้าพี่เขาโดนอาวุธผม พี่เขาก็หลับ ถ้าผมโดนของพี่เขาผมก็หลับเหมือนกันครับ ถึงน้องโอจะเป็นถึงอดีตแชมป์โลก ONE แต่ผมมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะพี่เขาได้อย่างแน่นอน เสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมและนักกีฬาไทยทุกคนด้วยครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิกา รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิกาเดินทางติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ